สวัสดีจ้า Pang Inter Channel มาแล้วจ้า สบายดีสบายดีสปปลาว สบายดีทางไทยทางลาวและทางต่างประเทศนะจ๊ะ วันนี้มาแบบลาวๆเนาะแต่มาด้วยอาหารฝรั่ง สวัสดีทักทายกันแบบลาวๆแต่เราจะมาแบบอาหารฝรั่งนะคะ วันนี้เราจะมาย่างเห็ดใส่ชีสเนาะแล้วก็พันเบคอนแล้วก็หน่อไม้ฝรั่งนะจ๊ะ เราก็ได้ทำไปแล้วแหละเนาะอันนี้จะเป็นขาเห็ด ขาเห็ดที่เราเอ่อเอาออกจากเห็ดหอมนะคะ จากเห็ดหอม แล้วก็จะพันเบคอนเนาะเสียบด้วยมะเขือเทศ อันนี้เราทำไปแล้วเราทำกินเองนะคะ เราไม่ต้องใส่ถุงมือนะคะ นี่เราพันไปแล้วแล้วแล้วพอเสร็จแล้วเราก็จะพันด้วยฟอยล์นะจ๊ะเนาะมาแบบอาหารฝรั่งฝรั่งใส่ถุงมือหน่อยก็ดีเนาะใส่ถุงมือก่อนนะจ๊ะนี่ อันนี้นะคะแอนก็ได้เอ่ออัดชีสเนาะเนาะชีสเขาจะจะเป็นแบบนี้นะคะชีสเดี๋ยวโกสแกโกสเกนลาสกิยาเป็นชีสชีสนะคะ นี่ค่ะเราจะเอามาย่างกับเห็ดมันจะอร่อยค่ะ เห็ดหอมเนาะแล้วก็เบคอนเราได้เปิดไว้แล้ว เบคอนก็ยี่ห้อนี้นะคะ แล้วแต่ใครจะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้มันก็มีนี่แหละค่ะ เราก็พันไปแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะมาพันเบคอนให้หมดแล้วเราก็จะห่อด้วยกระดาษฟอยล์เนาะเพื่อจะเอาไปย่าง เราต้องพันสองแผ่นนะคะ ต่อเห็ดหนึ่งลูกใหญ่มากทุกคนนะคะ นานๆจะกินทีนะคะ กินบ่อยไม่ดีนะจ๊ะ
อ้วนถามหานะคะวันนี้อากาศดีนะจ้า เมื่อเช้านี่อันสิบหกสิบหกองศาเด้พอตกบ่ายมาได้บ่ายบ่ายสามแล้วเนี่ย ตอนนี้บ่ายสามจ้ะ ก็สิบองศาละ ลดลงมาละนี่จะอากาศร้อนๆเย็นๆ วันนี้ไม่ต้องเห็นหน้าคนหรอกเนาะ เห็นแต่อาหารการกินก็พอแล้วจ้ะ วันนี้หน้าคนไม่สวยเพิ่งไปทำความสะอาดโรงงาน มานะจ๊ะ กลับมาก็หิวเราก็ต้องจับ คิดถึงทุกคนนะจ้านานๆมาทีเนาะ ว่างๆก็มาดูกันนะจ้า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์หรือปลูกตะไคร้ให้แป้งด้วยเถอะช่องแป้งจะได้เจริญเติบโตไปข้างหน้าเนาะ นี่อันนี้เบคอนนะคะแล้วก็พันพันอย่างนี้เลยนะคะหน่อไม้ฝรั่งพันเบคอนอร่อยจริงๆ
เรา เราตัดฟอยล์มาเนาะเราก็ห่อเลยจ้ะ ห่อใส่ฟอยล์อย่างนี้แล้วก็ ม้วนข้างบน อืม นี่ก็จะได้เป็นรูปเห็ดนะจ๊ะเป็นรูปเห็ดอย่างนี้เนาะแป้งห่อไปหลายอันแล้ว เราใหญ่เราก็ใช้อันใหญ่นะคะจุ่มไปเลยค่ะ นี่ จุ่มไปอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะก็จะได้เนาะกระทัดรัด สวย <laughs> พับมาเลย นี่จ้ะได้แล้ว เห็ดพันเบคอน อัดชีสนะคะไปย่างไปย่างกันเลยจ้า นี่จ้ะไฟเราก็เรียบร้อยเนาะนะจ๊ะเราก็จะเตรียมย่างเนาะ นี่จะฐานบ้านเขา ฐาน ฐานบ้านเขาจะเป็นเอ่อฐาน อัดนะคะอัดแข็งเนาะ จะ หนักหน่อยนึงเขาก็จะอัดมาเป็นก้อน เป็นเป็นก้อนสีดำๆอย่างนี้เนาะเดี๋ยวแป้งจะให้ดูฐาน ฐานบ้านเขา นี่จ้ะ อัดเป็นก้อนอย่างนี้ นี่ฐาน ฐานบ้านเขานะจ๊ะ ไฟแรงดีจ้ะ อืม เป็นก้อนเลยเนาะ แป้งไม่ชอบเอ่อย่างกับเตาแก๊สใหญ่นะคะเตาแก๊สใหญ่เราก็มีแต่ ไม่ชอบเนาะมัน ไม่ได้บรรยากาศที่เราย่างอย่างนี้เนาะ เราก็จะย่าง เตาหมูกระทะของเรานะจ๊ะ <laughs> เลยลงมือกันเลยจ้าอันนี้เราก็ใส่ เห็ดลงไปเนาะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ เราก็ย่างไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ดีจ้ะวันนี้โอ้ยแดดออกดีมากจ้ะ เนาะ ให้ไก่ แป้งปล่อยไก่มาเดินข้างนอกนะจ๊ะ บรรยากาศดีมากแดดออกทั้งวันเลยจ้ะวันนี้ เดี๋ยวเราไปดูตอนสุกกันเนาะ สุกแล้วจ้ะพี่น้อง นี่เด้อแป้งได้แกะฟอยล์ออกเนาะว่าหน้าตาว่าย่างเสร็จแล้วเป็นยังไง อย่างนี้นะคะ นี่ชีสก็จะออกมาเนาะเบคอนก็เราเอาฟอยล์ห่อทั้งฟอยล์ก็ได้หรือย่างแบบนี้ก็ได้นะจ๊ะ หน้าตาก็จะออกมาแบบน่าทานเลยเนาะ มาเด้อจ้า มากินกันเด้อจ้า อืมนี่ค่ะ เสร็จแล้วจ้าเมนูของเราวันนี้ก็จะเป็นหน่อไม้ฝรั่งพันเบคอนย่าง แล้วก็เห็ดชีสพันเบคอนย่างนะคะ มาเด้อจ้า คลิปนี้แป้งก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือปลูกตะไคร้ให้แป้งด้วยเด้อจ้า เพื่อจะได้ช่องแป้งเพื่อจะได้เจริญเติบโตไปข้างหน้าเนาะ ก็ขอบคุณทุกๆคนนะจ้า เอ่อ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะจ้า ว่าน่ากินบ่จ้า มาเด้อ มาเด้อ ไม่มอยใกล้กีเล